นอนดีกว่า นอนอยู่ ดูคน นอน นอน นอนเถอะ นอนเถอะ ยายหลับแล้วยายหลับแล้ว กุนไหนวะ อ่ะนอนนอนนอนอ่ะชอบลงมา อ่ะชอบลงมา ชอบลงมา ไหว ไหว เอาไปตาแจ้งอย่างนั้นน่ะ อ่ะไม่นอนละมานอนด้วยกันนะมา อ่ะนอนชอบลงมา อ่ะนอนชอบลงมาด้วยกัน ยังไงอะไรตุ๊ดอยู่ไหน เอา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  เอาโอ้ โอ้ ยังไงอะไร เอาผมเข้าปากแล้วทีเนี้ยเอาผมเข้าปากแล้วทีเนี้ยเอา เอาผมเข้าปากแล้วทีเนี้ย ตาอี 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 ยังไง นอนไหม นอนไหม ตาทำไมใสแป๋วเลยอ่ะ ตาใสแป๋วเลยอ่ะ อุ้ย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  อุ้ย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 